จานบินใบพัดหรือคอปเตอร์ไม้ไผ่ ของเล่นพื้นบ้านของไทยที่สามารถทะยานขึ้นฟ้าได้ อีกหนึ่งในของเล่นชิ้นโปรดที่เด็กมักจะพกพาออกไปเล่นในที่โล่งกว้าง ซึ่งมีวิธีทำดังนี้ หนึ่ง ตัดไม้ไผ่เป็นท่อนขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาว สิบ เซนติเมตร หนา สอง เซนติเมตร แล้วเจาะรูตรงกลาง สอง เหลาไม้ให้กลมเล็ก ขนาดความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร สำหรับใส่เป็นแกนใบพัด สาม นำใบพัดประกอบเข้ากับแกนไม้ วิธีการเล่น ใช้สองมือประสานที่แกนใบพัด แล้วปั่นไปข้างหน้า จานบินก็จะหมุนลอยขึ้นฟ้า หรือจะปั่นไปทางข้างทแยงขึ้นทแยงลงได้หลายทิศทาง หลักการนี้สามารถนำมาอธิบายการยกตัวขึ้นของเครื่องบินหรือว่าว ซึ่งจะเห็นว่าปีกจะมีการเอียงปะทะกับอากาศเพื่อให้เกิดการยกตัวขึ้น